สวัสดีครับ วันนี้เลิกงาน แล้วครับมาดูไก่นะครับนี่ เลี้ยงบ้านๆนี่แหละมาปัวกัน วันนี้ คอดังไม่มีไก่ไม่สมบูรณ์เลยสักตัว ใส่ผ่า เลี้ยงบ้านๆยกละ100 200เชิง ไก่เชิง โอ้2 โล 7ตอนนั้นปะ2 โล 5อ้วน อ้วนหลาย ดูเลย2 โล 7อ่อนยาไปแล้ว คอดัง ทีเด็ด ทีเด็ดไก่มวย โอ้ย ไปนาบาด ตัวนี้ก็เจ็บขา ไม่มาก เศร้าไงบอกพี่น้องเอ้ย เป็นนั่นเป็นนี่ ทางไม่ปัว นี่ครับเก็บก้อยครับตัวนี้เสียดาย นะ ก้อยหลุดโอ้ย ไม่รู้จะหายไงไหมนี่ นอนบันไดเช็ดน้ำ ยามแรงยามเลิกงาน ชีวิตช่าง เช้ามาทำงาน เย็นมาก็ดูไก่ เช้ามาก็ทำงาน เย็นมาก็ดูไก่ครับ คือข้าวป่ะปั๊บ ฮะ เจ้าไงบ่เนาะขา ไม่ไก่ตีกันอีกแล้ววะ
เกิดขึ้นแล้ว
ฮะ
ไม่ตีกันอีกแล้ว เกิดขึ้น ฮะ
เออพี่น้อง ดูครับ นี่เขาแม่ไก่ตีกัน ซ้ายอะไรปัดซ้ายอะไร พี่ปัด ซ้ายอะไร ที่เด็ดที่เด็ด
ตายเลย
ตายเลยวะโหดเกิน บู๊ไหม มันหมอบไม่ใช่นี่
หมดไหมมัน จะเส้นเมื่อกี้
จะเส้นเลยวะโหดเถอะวะ ตีเงาจะเส้นเลย
แล้วมันตัวนุ่มเขา มันใส่ก้อยอะมันใส่เลยนะเขา เกี่ยว
ตัวนี้คาใหญ่คาใหญ่ ตายตายตาย เจ็ดไก่ยังมีไก่ให้ดูอีกเอ้า นำกันมาสู้ ตาย รถห้างนั่น
ยอมแล้ว
จับมันออก <laughs> จับมันออกกันเดี๋ยวมันจะตาย นี่ครับ ชีวิตว่างๆ ซุ้มบ้านๆ นักรบยกละ 100 ใช่ไหมบ้าน นี่ครับ ทำประมาณนี้ ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยววันหน้าไม่รู้จะถ่ายอะไร เดี๋ยวจะหาอะไรถ่ายมาให้ดูนะครับ